สวัสดี สวัสดี สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 31 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 นะคะ ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันหวยออก วันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้ากันทำคลิปนะคะ แต่งหน้ากันทำคลิป วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าแบบง่ายๆนะคะ ก็คือรองพื้นให้มันแน่นๆน่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะใช้ไพ่ชุดใหม่ พอดีเอได้ไพ่ชุดใหม่มา2ชุดนะคะ ซึ่งเป็นชุดที่ว่าถูกใจมาก เพราะว่าเอ๋อ่ะไม่มีไพ่ทาโร่แบบกลมนะคะ นี่ก็คือเป็นไพ่ทาโร่แบบกลมที่ว่าเราเพิ่งซื้อมา แล้วก็อันนี้เป็น Universal Celtic Tarot นะคะ ซึ่งก็คือไพ่ทาโร่พ่อมดแม่มดเนี่ยนะคะ เป็นพ่อมดเซลติกอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Circle of Light Tarot นะคะ ก็จะเป็นไพ่ทาโร่แบบกลมนะคะ ซึ่งภาพไพ่เนี่ยสวยมากนะคะ ภาพไพ่เนี่ยสวยมาก นี่นะคะ ภาพไพ่สวยมาก แล้วก็กระดาษดีค่ะ กระดาษดีด้วย แล้วก็ได้แบบกระดาษเนี่ยใบใหญ่ขนาดแบบ ก็คือว่าตัวไพ่เนี่ยสวยมากค่ะ มีความสวยงามมาก มีความสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์นะคะ เป็นไพ่ที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ ภาพไพ่เนี่ยมันมีลักษณะแบบเป็นแบบ Oracle นะคะ ภาพไพ่มันมีลักษณะเป็นแบบ Oracle เอ้วันนี้จะทาปากสีอะไรดี มีหลายสีให้เลือกสรร แต่ไม่รู้จะทาสีอะไรดี ว่าจะทาสีชมพูอ่อนอ่ะ คิดว่าจะทาสีชมพูอ่อน แล้วก็วันนี้จะใช้ อายแชโดว์ดินน้ำมัน ก็ เอาโปะเขาหน่อยให้มันให้รองพื้นอะทำให้เปลือกตาเหนียว นะคะเหนียว แล้วก็ เราจะใช้3สีนะ สีทอง สีทอง สีน้ำตาล แล้วก็สีส้ม นี่นะคะ ใช้3สี วันนี้เราจะใช้ลิปสติกของ L'Oreal นะคะ เป็นสีชมพูอ่อนค่ะ เราจะทาลิปเป็นเขาเรียกว่าลิปเนื้อครีมนะคะ เป็นลิปเนื้อครีม ลิปเนื้อครีมสีชมพูอ่อนของ L'Oreal แล้วก็ค่อยกลบด้วยลิปเนื้อ matte นะคะ นี่นะคะ สีชมพูอ่อน หลังจากนั้นเราก็จะใช้ลิปเนื้อ matte สีเนื้อนะคะ กลบค่ะ เพื่อให้ได้เฉดสีที่มัน ประหลาด <laughs> เมื่อเรานำสองสีผสมกันนะคะ มันก็จะเป็นลิปสติกเนื้อ matte ผสมกับลิปสติกเนื้อครีมนะคะ มันก็เลยจะทำให้เหนียวขึ้นหน่อยหนึ่ง จากเนื้อครีมที่มันลื่นเนี่ยมันก็จะเหนียวขึ้นนิดนึงนะคะ เราก็จะได้ลิปสติกสีที่มันประหลาดนะคะ มันก็จะเป็นสีที่ประหลาดทำให้ใบหน้าเราดูเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวขึ้น ทีนี้เราก็จะมาแต่งตากันต่อ นะคะ เราก็จะมาเขียนขอบตากัน ให้ตาโตขึ้น ทีนี้เราก็จะเขียนขอบตาล่างนะคะ ด้วย สีทองนะคะ สีทอง สีทองผอมอำไพนะคะ ใช้สีทองค่ะ เราก็จะเขียนขอบตาล่างด้วยสีทองผ่องอำไพ เนื่องจากช่วงนี้มันเป็น ช่วงกักตัวอยู่บ้าน ช่วงนี้มันเป็นช่วงกักตัวอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเราก็ควรจะหาอะไรทำจะได้ไม่เครียด การแต่งหน้ามันก็เป็นการทำให้ตัวเองมีอะไรทำ มันก็ทำให้เราไม่เครียด ก็ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ต แต่งหน้าร้องคาราโอเกะ ไปเดินซื้อของบ้าง ใส่แมส2ชั้น ใส่ถุงมือ พกเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็ ไปซื้อของนะคะ ราวกับจะไปออกรบอะไรแบบนี้ แบบเป็นสงครามเชื้อโรค ในส่วนที่มันเกินๆนะคะ ก็ปัดออก พอปัดออกเสร็จก็โปะนะคะ มันจะมีตัวครีมรองพื้นอะที่ว่ามันค้างๆในเนี้ย ก็เอามากบ เราจะใช้แป้งเด็กนะคะ เพื่อไม่ให้ผิวเสีย เพื่อไม่ให้ผิวสวยๆมันเสีย เราก็ ใช้แป้งเด็ก เราใช้แป้งเด็กนะคะ ใช้ตัวนี้ เป็นแป้งเด็ก สีเนื้อ มันไม่ได้ออกสีเหลืองนะ มันเป็นตัว BB อ่ะ เป็นแป้งเด็กสูตร BB มันจะสีเนื้อเนื้อ ทีนี้เราจะมาไฮไลท์บริเวณ โหนกของคิ้ว เราจะใช้เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะใช้สีขาว อ่ะประมาณ ต้องมือเบาๆนิดนึง เนี่ยนะคะไลท์จมูก ส่วนแก้มนี่ก็ใช้สีที่เราชอบมาค่ะ จะสีชมพูอ่อน สีโอโรส หรือสีส้มเข้มก็ได้ เพราะอันนี้เป็นแต่งหน้าโทนแบบ เป็นแต่งหน้าโทนออกอิดๆน่ะ ก็ทาแก้มก็ใช้เป็นสีที่ตัวเองชอบก็ได้ จะเป็นสีชมพูอิฐชมพูเข้ม สีพีช สีชมพูอ่อน สีชมพูเข้ม สีอิชนะคะ หรือสีแบบนี้ก็ได้ สีอิฐแดง เนี่ยนะคะ อันนี้ก็ขี้เกียจใส่ต่างหู ขี้เกียจทำผม ก็แค่นี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นชุดนอน ส่วนผมนี่ก็หวีซะหน่อยนะคะ ผมก็หวีซะหน่อย